สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมโค้ชพัดนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับ ลูกแย็บ ลูกด้านข้างนะครับ แล้วก็แบ็คแฮนด์ด้านหลังนะครับ เริ่มต้นจากด้วยการลูกแย็บนะครับ ให้ก้าวขาขวามาข้างหน้า พร้อมกับการยื่นไม้ แล้วจังหวะตีคือให้ตีลงมาข้างหน้านะครับ ต่อไปจะเป็นลูกตีด้านข้างนะครับ ก็คือให้ก้าวขาขวามาด้านข้าง พร้อมกับยื่นไม้นะครับ แล้วจังหวะตีคือให้ตีมาข้างหน้านะครับ ประมาณนี้ครับ ต่อไปจะเป็นลูกตีแบ็คแฮนด์ด้านหลังนะครับ ก็คือให้ก้าวขาขวามาด้านหลังนะครับ พร้อมกับยื่นไม้ไปด้านหน้า แล้วจังหวะตีคือให้ตีสะบัดมาข้างหน้านะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับลูกแย็บ ลูกตีด้านข้าง แล้วก็ลูกแบ็คแฮนด์ด้านหลังนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ